ผมรักมาอยู่ที่นี่ แทบทั้งหมด มีเพื่อนอีกสามคนที่จะมาแจมคอนเสิร์ตในวันนี้ ขอเสียงมือต้อนรับพี่ใหญ่โลโซพี่เล็กโลโซพี่แดงโลโซ
ซึ่งที่ได้ลายเซ็นมาหมดแล้ว
พี่ทอมมี่โลโซ พี่ทอมมี่โลโซ พี่บอมโลโซ
อ่ะซึ่งผมได้ลายเซ็นมาหมด
เต้นเลยไหมเต้นเลยไหม ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ